เรื่องของจริต จริตคือความชอบ ความเป็นนิสัยที่เรา ชอบมาเป็นไปอยู่นะ ก็เป็นไปได้นะสำหรับทุกท่านนะ ทำได้ แต่ถ้าเรา มายึดในหลักข้อธรรมะข้อปฏิบัตินะ ก็เป็นการ นะ พิจารณา แก้ไข นะแก้ไขจริตอุปนิสัยขึ้นมาเข้าสู่ใน มาสู่ข้อธรรมหรือข้อปฏิบัติที่ดียิ่งนะ ก็ทำได้ หรือจะทำไม่ได้ก็ได้แล้วแต่ใครจะทำได้กันไหนพอใจที่จะทำแบบไหน หรือพอที่จะทำได้แค่นี้ก็ได้หมดทุกคนนะแต่อาตมาพูดในข้อธรรมะนะข้อปฏิบัติ ผู้ที่สนใจ นะผู้ที่สนใจ ผู้ที่ศรัทธาในพระธรรมนะ ก็นำไปพิจารณานะ ว่ามันจะเป็น อย่างนั้นจริงหรือเปล่านะถ้าเราต้อง ปรารถนานะเพื่อคิดว่าเราจะใช้หลักธรรมในการนำพาชีวิตนะแต่ถ้าใครไม่ใช้หลักธรรม คือใช้จริตใช้ความชอบของตัวเองนำพาชีวิตก็ได้นะขึ้นอยู่กับ เราจะเลือกนะแต่ในทาง สำนักปฏิบัติธรรมนะหรือ สายธรรมพุทธนโมพุทธายะเขานำหลักพระธรรม คำสอนของพระศาสดา นะมา เปิดเผยนะ บางคน ไม่ได้เคยอ่านได้เคยศึกษาหลักธรรมมานะก็ เอามาเปิดหรือบางคนก็เปิดแล้วรู้แล้วอ่านแล้วแต่ มันก็ไม่มีเวลาที่จะ มาทบทวนนะก็ถือว่าเป็นการทบทวนให้ แล้วก็ถ้าใครสนใจ ที่จะเดินตามหลักธรรม คือ ใช้ชีวิตแบบมีหลักมีธรรมจริงๆนะ เราก็บางครั้งมันจะตามใจเรา ก็เป็นสิ่งที่เราต้องฝืนหรือต้องฝึกมันที่เขาเรียกว่ากัดเกลา นะแต่นี้ ศาสนาไม่เคยบังคับนะ ชีวิตของเราชีวิตของแต่ละท่านเลือกเองได้หมดนะทำเองได้ เราจะทำอย่างไรก็ได้ เพราะมันเป็นชีวิตของเรา นะมันสุขมันทุกข์ มันสบายมันชื่นใจก็ มันเป็นชีวิตของเราเราเลือกเองได้นะ แต่ในการ เผยแพร่หลักธรรมนะว่าหลักธรรมเนี่ยถ้าเรานำมาปฏิบัติในตัวเรา ว่ามันจะเจริญขึ้นหรือมันจะรุ่งเรืองขึ้นจริงหรือเปล่าหรือมันจะพ้น ความทุกข์ นะหรือมันจะ ได้เข้าใจตัวเอง นะได้พิจารณา อุปนิสัยนะคือความชอบที่เขาเรียกภาษาธรรมภาษาหนังสือก็เรียกจริตหรือบางคนที่ผู้เรียนมา จริตเราเป็นอย่างนี้เราก็ชอบแบบนี้นะชอบ สิ่งที่มันเป็นมาตั้งแต่นิสัยมาแล้วนะแต่เมื่อเราจะยึดหลักธรรม นะก็มีคนที่ใฝ่ธรรมที่หา ยึดหลักธรรม ที่จะเดินตามธรรมหรือจะเรียกเดินตามมรรคมรรคคือการกระทำนี่คือ จริตของเราก็เหมือนกันนะแต่ อธิบายนะความละเอียดนะลงไป นะคือการเรามาขัดเกลา เมื่อรู้ขัดเกลานะลึก หนาตื้นบางของ นิสัยอุปนิสัยนะ ของตัวเอง นะแล้วก็สิ่งที่จะต้องถอนรากถอนโคนก็คือสันดานนะถ้าพอ จริตนิสัยแล้วก็พอรู้จักแล้วพอฝึกมันแล้ว ก็รากเหง้า ขันธสันดานอีก นะว่าแต่ละคนแต่ละ ดวงจิตชีวิตเนี่ย นะมันมีรากเหง้าไม่เหมือนกันบางคน ใช้ชีวิต มาแบบสบายมีคน ให้มาตลอดแต่บางคนต้องต่อสู้ นะตั้งแต่เกิดมา ต่อสู้ มาด้วยตัวเองมาตลอดนะ แล้วก็มี อุปนิสัยอาจจะแตกต่างกันไปนี่ นะที่มาที่ไปของอุปนิสัย แล้วก็ กว่าจะมาเป็นเราทุกวันนี้เราต้องต่อสู้ขึ้นมามากมายนะ กว่าจะมานั่งกว่าจะมา ทำงานกว่าจะมายืนกว่าจะมาอะไรได้นะ มัน มา ไม่เหมือนกันนะความ เดินทางเข้ามาบางคนที่ มีการศึกษาก็ต้องต่อสู้มาดิ้นรน บางคนก็มีคนส่งเสียให้นะทางโลกนะก็สบาย มองโลก ในแบบของตัวเองไป แต่เราจะมองโลก ในความจริง มองตัวเองด้วยความจริงของตัวเองที่มันมาอย่างไรนะ ก็เปรียบเหมือนเราเอามาใช้ว่า มัน เรา มาเกิด ขึ้น เป็นเราณปัจจุบันเนี้ย นะเรามาอย่างไร บางคนต้องต่อสู้อดทนฝ่าฟันความทุกข์ความลำบากมาจนเกิดความสำเร็จ ทางอาชีพทางการงาน บางคนที่มาอยู่สบายก็ มีรากเหง้ามี บรรพบุรุษที่เขา มีมาให้แล้วนะมีทรัพย์สมบัติมาให้แล้วก็สบายทุกวันก็เลยสบายแต่บางคน ต่อสู้มา ขยัน อดทนหมั่นเพียรจนมาได้ ดิบได้ดีนะทางโลก บางคนก็ ทำทุกอย่างมาสารพัด นะ ทุกแง่ทุกมุมทุกอย่างที่มีนะ ดิ้นรนตีบตัวเองขึ้นมา อันนี้คือความ ที่มาแตกต่างกันนะการปฏิบัติธรรมในพูดถึงเรื่องจริตก็ นะวันนี้ก็ต่อเติมให้นะที่จริงมันจะเป็น6ข้อนะถ้าในทางพระพุทธศาสนา แต่วันนี้เราจะพูดในข้อของผู้ปฏิบัติหรือนักบวช นะคือรื้อฟื้นนะบางคนก็รู้แล้วแหละนะ มีความรู้มาแล้ว แต่วันนี้เหมือนเราฟื้นให้กลับมาพิจารณา นะ เพื่อให้เรา ช่วง เข้าพรรษา นะของผู้ประพฤติปฏิบัตินะผู้ เกิดศีลเกิดธรรมในใจนะ บางคน ที่ทำได้แล้วก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเราได้ทบทวน อีกครั้งหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะ ได้ตรวจสอบตัวเองตรวจสอบใจ ตรวจสอบนิสัย เป็นเครื่องวัดตัวเอง เพื่อประโยชน์ ของผู้กระทำ เพื่อประโยชน์ของผู้ปฏิบัติ นะ เพราะว่าเรา ไม่ประมาทกับชีวิต นะ ให้มันรอบคอบนะเดี๋ยวเราก็จะ นั่งเจริญ ปัญญาเจริญสติมากขึ้น นะอีกครั้งหนึ่งนะก่อนที่จะ แผ่เมตตานะจิตที่จะแผ่เมตตา นะที่มีอานุภาพ มากนะ ก็แตกต่างกันไปนี่อย่างพระธรรมคำสอนพระศาสดาทรงสอนไว้ นะถ้าใจที่มัน สะอาดบริสุทธิ์จากสิ่งเหล่านี้นะมีอานุภาพมากแปลไปถึง ชั้นสูงสูงคือจิตที่เขาประพฤติปฏิบัติสูงสูงก็มีจิตเทพพรหมจิตอรหันต์ถึงพระนิพพาน ก็จะได้รับรู้ว่า มีผู้ปฏิบัติบำเพ็ญนะ ที่สะอาดบริสุทธิ์จากข้างในใจจิตใจด้วย ว่ามันมีอยู่จริง เทวดาทุกชั้นฟ้าก็จะได้อนุโมทนานะ มันเป็นยังไงพลังที่สะอาด นะจากจิตที่เรา มีจริตแบบนี้ก็ต้อง เดินเข้าสู่ความสะอาดให้หมดนะแตกต่างกัน นะ ไม่ใช่แต่มีเมตตา อุเบกขา มุทิตา กรุณาอย่างเดียวนะ มันต้องหมดกิเลสแบบลึกซึ้งสะอาดนี่ข้อ ละเอียดลงไปนะเพื่อแผ่ให้มันไกล แผ่ไปถึงทุกชั้น นะเพราะความบริสุทธิ์นะเห็นไหมธาตุยิ่งบริสุทธิ์เท่าไหร่มันไป มากได้สะอาดเท่านั้น นะมีเมตตาแล้ว ก็หมดจด นะ ขึ้นมาอีกนะ เดี๋ยวเราก็จะได้ เจริญภาวนาตรวจสอบตัวเอง คือการปฏิบัติตนนั่นเองนะเราไม่ปฏิบัติคนอื่น เรานำมาพิจารณาหลักธรรมนำมาพิจารณาตน เพื่อเกิดอานุภาพ แห่งบุญ แห่งพลังงานที่ดีพลังงานบริสุทธิ์พลังงานแห่งกระแสแห่งพระนิพพานคือสะอาดบริสุทธิ์ นะ เดี๋ยวข้อของใครของมัน นะ ที่ หายใจเข้าหายใจออกนะ จริตส่วนมากนะคน มี6อย่างนะ ราคะจริตนะคือมี กิเลส นะมีราคะอยู่ปกติในจิตในใจ นะมีโทสะนะมีโมหะ มีวิตกนะแล้วก็ มีศรัทธานะ มีพุทธจริตนะคือพุทธจริตนี่สำคัญมากเหมือนกัน นะเพราะคนที่ความรู้มีปัญญา นะเขาเรียกว่าพวกนี้พวกมีความรู้มีปัญญา เห็นมองเห็นด้วยตาตามความเป็นจริง นะพวกนี้ก็ต้องแก้ไข นะแก้ไขสิ่งที่มันยังไม่รู้ไม่เห็นคือต้องปฏิบัตินะมี นะต้องมีการเจริญสติภาวนาเยอะๆนะสิ่งที่ยัง มองไม่เห็นนะด้วยจิต หรือการชำระจิตกิเลสของใจของตัวเองออกนะ เพราะว่าพวกนี้ก็เรียกว่าพุทธจริตคือความรู้ ส่วนมากจะมาทางหนังสือ ว่าต้องใช้ ดู เป็นอย่างนี้อย่าง เขาเรียกผู้มีปัญญา แต่ปัญญาในทางความรู้ทางหนังสือ นะต้องปฏิบัติเจริญสติภาวนานะ เจริญธรรมะเยอะๆนะภาวนา ชำระตัวเองชำระใจ นะแม้แต่ ในจริตแต่ละคน มันยังใช้ไม่ได้ ในทางหลักของ ผู้ที่ใฝ่จริงๆใฝ่ธรรมจริงๆ คือต้องปรับ ต้องเพราะมันมองด้วยตาอย่างเดียวไม่ได้บางอย่าง นะ เพราะการแสดงเขาบอกแล้วโลกนี้รูปเสียงกลิ่นรส นะบางทีโดนหลอก ด้วยดวงตา นะส่วนมากพวก จะพิจารณาคนอื่นด้วย ความรู้ สมอง หนังสือพวกนี้ จะพิจารณาไม่ลึกซึ้ง นะก็ ต้องปฏิบัติด้วยนะมีมากอยู่เหมือนกัน ตัดสิน คนอื่นด้วยดวงตา ด้วยตำราหนังสือที่ช่องอ่านมาความจำอันนี้ เป็นพวกที่ พุทธจริตนะคืออ่านหนังสือมาตำรามานั่นแหละ แล้วก็ไม่ยอมรับใคร ว่าตัวเองนี่เก่งมีปัญญามากมีความรู้มาก เพราะหลักธรรมของ พระศาสนานี้ ปฏิบัติให้ลึกซึ้งให้รู้ด้วยจิตด้วยใจ ปริยัติปฏิบัติแล้วถึง ปฏิเวทคือสามารถนำไปใช้ มันเป็น ไม่ยึดมั่นถือมั่นเป็นแล้วแต่เป็นตอนเป็นสิ่งที่ต้องทำ นี่จะตัวอย่างพุทธจริตนะ พูดอ่านเรียนมามากก็ต้องปฏิบัติด้วยนะ ทำไมถึง ต้องให้ปฏิบัตินะสำหรับวันนี้ เดี๋ยวเราก็พอสมควรเวลานะทบทวนกันนะช่วงเข้าพรรษา นะ ทบทวนกัน นะเพื่อเรา จะได้บริสุทธิ์ กายวาจาใจมากขึ้น อาตมาก็เอาหลักธรรมมาพูดนะไม่ได้พูดว่า พูดเองนึกเองนะมีหลักธรรมมาพูด นะพูดด้วยหลักธรรม แล้วก็พูด ลึกซึ้งมาด้วยข้อปฏิบัติ จิตใจด้วยนะ เพื่อผู้ที่ใฝ่ธรรม นะ ที่จริงๆอยากจะได้ไม่หลงทางไม่ได้หลงผิดหลงคิด ว่าตัวเองเนี่ย รู้แล้ว นะเข้าใจแล้ว เดี๋ยวเราก็จะได้ แผ่เมตตานะขอให้ทุกท่านที่มีจิตใจใฝ่ธรรมจริงๆนะพอเปิดธรรมจริงๆนะ มันรู้สึกว่ามันอึดอัดกับตัวเรามากนะมันคันยุกยิกยุกยิกนั่งฟัง หรือจะฟังก็ไม่เข้าใจนะนอกจากผู้ที่เปิดธรรม เปิดใจ นะ ในทางของ หลักศาสนาพระธรรมคำสอน นะก็มีน้อยส่วนมากก็นะอยากให้ตามใจกัน เดี๋ยวเราจะได้แผ่เมตตา